บริหารจัดการโดยยึดโรงเรียนเป็นฐาน มุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้เป็นคนดี คนเก่ง และอยู่อย่างมีความสุข บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานโรงเรียนดีศรีตำบล ก้าวสู่ประชาคมอาเซียนอย่างภาคภูมิ คือวิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านตบหู โรงเรียนบ้านตบหู ตั้งอยู่หมู่ 1 ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 สีประจำโรงเรียน ขาว แดง อัตลักษณ์ ไหว้สวย วินัยดี กีฬาเด่น เอกลักษณ์ ภูมิทัศน์สะอาด บรรยากาศร่มรื่น หลากหลายแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนบ้านตบหู จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนายสาคร รุจิวิทยานนท์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตบหู มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งหมดจำนวน 23 คน นักเรียนจำนวน 332 คน ความภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านตบหู ในปีการศึกษา 2562 จนถึงปัจจุบัน 1. โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน โครงงานคุณธรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูผู้รับผิดชอบ นางประภาสี พรหมภักดี และนางสาวนันทพร ธารารมณ์ 2. โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง โรงเรียนวิถีพุทธดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูผู้รับผิดชอบ นางสาวนันทพร ธารารมณ์ 3. โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง โรงเรียนต้นแบบสหกรณ์ดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูผู้รับผิดชอบ นางช่อฟ้า ทองโสม 4. โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง โรงเรียนส่งเสริมอาชีพดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูผู้รับผิดชอบ นางสาวพิริยาพร สารพันธ์ ผลงานนักเรียน 1. ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ผสม ชั้น ม.1 ถึง ม.3 งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 2. ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Text Editor ชั้น ม.1 ถึง ม.3 งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 3. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 กีฬาวอลเลย์บอล รายการเอสโคล่า ปีการศึกษา 2563 ผลงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 1. นางสาวพิริยาพรสารพันธ์ และนายมนตรีเครือกองมาศ ครูผู้ฝึกสอน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ผสม ชั้นม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 2. นางสาวพิริยาพรสารพันธ์ ครูผู้ฝึกสอน ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Text Editor ชั้นม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 3. นางสาวพิริยาพรสารพันธ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 4. นางสาวพิริยาพรสารพันธ์ ได้รับรางวัลอันดับ 4 เหรียญเงิน ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ระดับเขตตรวจราชการที่ 14 5. นางสาวพิริยาพรสารพันธ์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทอง ครูผู้สอนระดับมัธยมศึกษา กลุ่มสาระการงานอาชีพดีเด่น 6. นางสาวนันทพรธารารม ได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมดีเด่น 7. นางสาวนันทพรธารารม ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข 8. นางวนิดาจันทร์วิวัฒนากูล ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข 9. นางสาวพิริยาพรสารพันธ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ด้านวิชาการ กลุ่มวิชาเทคโนโลยี เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ประจำปีการศึกษา 2563 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ